อืมแม่ดูสิแม่ดูหัวดิแม่ดูหัวดิ อืม แม่ดูหัวดิดูหัวดูหัวดูหัว แม่ดูหัวสิลูกอืม เนี่ยดูหูสิคะ สงสัยต้องหยดยาแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย เกาเยอะเออเกาจนถลอกปอกเปลือกหมดเลยหัวเนี่ยไอเอียเนี่ย หืม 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 เนี่ย ทุกตัวล่ะค่ะ เพราะว่ามันอยู่นอกบ้านมันนอนกิ้งเกือกมันก็มีพวกปรสิตอะนะ เออ เออ แม่อ้อมซื้อยามาหยดให้ดีกว่า อืมใช่ไหมเอีย แล้วมือแม่อ้อมไปโดนอะไรมาเลือดออกอีกแล้วเนี่ย ฝ่าความร้อนมาเหมือนเดิมค่ะ อ้อมขอกินข้าวเนี่ยเนี่ยแม่อ้อมก็นั่งล้างกรงเนี่ยทุกวัน อันนี้ยังไม่เที่ยง เปิดประตูมาร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวร้อนอากาศแล้วยังวิ่งมาอีกนะมันเนี่ยมันเนี่ย ดูดิเนี่ย อืม หิวอะดินะ หิวอะดิ ให้ดูสิเนี่ย หืม นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ มา <laughs> นอนให้ลูบหัวเฉยแต่ถ้าหากว่า นี่นะถ้าหากว่าแบบ ล้างของแล้วก็จะวิ่ง กินไปเยอะอยู่ ทุกวัน จะมาอ้อนแทนไอ้ปื๊ดมันนะมาอึมาเช้าไอ้ปื๊ดมาประมาณ น่าจะสักเก้าโมงกว่า กินเสร็จแล้วก็ไปกินหมดเกลี้ยงเลย เอียแม่ทำงานแล้วนะลูกนะ ฮะเอีย เอียเอ้ย เอีย เอีย <laughs> หาความสวยไม่ได้เลย <laughs> สวยตรงไหนเนี่ย หาความสวยไม่เจอเลยหาสวยตรงไหนเนี่ย <laughs>